วันจันทร์ที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 เวลา 16:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จขึ้นท้องพระโรงพระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาทพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกราบบังคมทูลเบิกจุฬาราชมนตรีคณะกรรมการกลางอิสลามผู้แทนคณะพาณิชย์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม กราบบังคมทูลเบิกผู้แทนคณะบุคคลทางศาสนา4คณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล จากนั้นเสด็จออกสีหบัญชรพระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาท นายกรัฐมนตรีกราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคล ในนามราษฎรทุกหมู่เหล่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสตอบ ขอให้ความพร้อมเพรียงของท่านทั้งหลาย ในการแสดงไมตรีจิตแด่ข้าพเจ้าครั้งนี้ จงเป็นนิมิตหมายอันดี ที่ทุกคนทุกฝ่าย จะพร้อมกันบำเพ็ญกรณียกิจเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติของเราต่อไป ขอขอบใจในคำอำนวยพร ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้กล่าวในนามของทุกคน และขอสนองพรให้ทุกท่านมีความผาสุกสวัสดีพร้อมทั้งความสำเร็จในสิ่งอันพึงปรารถนาจงทั่วกัน ประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จต่างพากันเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญอย่างกึกก้อง เวลา 17:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกท้องพระโรงกลางพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะทูตานุทูตกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทยและผู้แทนองค์การค้าระหว่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสตอบ ขอขอบใจในน้ำใจไมตรีของท่านทั้งหลายที่ได้แสดงความปรารถนาดีต่อเราทั้งสอง ขอสนองพรทุกท่าน ให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ ทั้งขอให้ประเทศและประชากร ซึ่งท่านเป็นผู้แทนอยู่ในราชอาณาจักรนี้มีความรุ่งเรืองไพบูลย์ตลอดไป